วันนี้เรามาหาเจี๊ยบกับแฟนเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ นี่คือแฟนเจี๊ยบค่ะ ว้าย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฟาร์มสุขใจ คนนี้คือลุงแคทนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งฟาร์มสุขใจทั้งหมดนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องเพลงกับลุงแคทจะพาไปชมกันในฟาร์มนะคะ ว่าในฟาร์มสุขใจเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องเพลงกับลุงแคทมาทางนี้เลยนะคะ
วันนี้จะพาน้องเพลงไปให้อาหารไก่กับน้องไก่ข้างในนะครับ
ตรงนี้อ่ะคือเล้าไก่ชื่อว่าไก่ไข่ล่าเริงค่ะ ล่าเริงยังไงอ่ะหรอ ก็ดูสิคะ เจ้าไก่ทุกตัวที่นี่มีความสุขกันมากๆ เวลาลุงแคทเรียกให้มากินข้าว ก็วิ่งกรูกันเข้ามา รุมลุงแคทแบบนี้เลย น่ารักสุดๆ แล้วแม่ไก่เขาออกไข่ไหมคะลุงแคทวันนี้
มีสิจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ลุงแค่จะพาไปเก็บไข่ข้างใน
หูแล้วแม่ไก่ก็ยังออกไข่อีกด้วย ไหนน้องเพลงขอดูหน่อยว่าแม่ไก่จะออกไข่เยอะแค่ไหน โอ้ไข่จิ๋วมากเลยค่ะ ลุงแคทบอกว่าล็อตแรกๆ แม่ไก่จะออกไข่ฟองเล็กๆ เดี๋ยวเราไปลองนับกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะได้ไข่กี่ฟอง
15 16 17 ฟอง
โอ้วันนี้แม่ไก่ช่วยกันออกไข่ รวมๆกันได้ 17 ฟองเลยค่ะ สุดยอด นอกจากจะมีไก่แล้วลุงแคทยังเลี้ยงห่านด้วยนะคะ น้องห่านที่นี่ก็ล่าเริงไม่แพ้น้องไก่เลยนะ น้องเพลงชอบมาหาน้องไก่น้องห่านที่นี่ทุกวันเลยค่ะ วันนี้เรามาหาเจี๊ยบกับแฟนเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ นี่คือแฟนเจี๊ยบค่ะ ว้าย เจี๊ยบอยู่ที่นี่ก็มีความสุขสุดๆ แถมยังมีแฟนแล้วด้วย แล้วยังมาขี้ใส่มือน้องเพลงอีกนะยุยไม่เอาแล้วน้องเพลงไปล้างมือเล่นสไลเดอร์ต่อดีกว่า นอกจากที่นี่จะมีฟาร์มไก่ ที่นี่ยังเป็นสนามเด็กเล่นให้เด็กๆ ได้เล่นกันทุกวันอีกนะคะ มีสนามหญ้ามีทรายให้เล่น พวกเราทุกคนขอขอบคุณลุงแคทที่สนับสนุนพื้นที่ส่วนกลาง ให้ครอบครัวตำรวจน้ำศรีราชา ได้มีไข่ไก่กินทุกวันอ้อลืมบอกไปมีผักสวนครัวด้วยนะคะ ไว้เจอน้องเพลงกับลุงแคทใหม่ในคลิปหน้า วันนี้น้องเพลงขอตัวไปปั่นจักรยานกับลุงแคทก่อนนะคะ บ๊ายบาย